พบกันในรายการสวัสดีคุณบ้านนะคะ กับมีและอาจารย์แปงค่ะ
ครับ
เวลาแบบนี้เปิดมาทุ่มครึ่งปุ๊บทานข้งทานข้าวเสร็จแล้วนั่งอยู่หน้าจอเลยนะคะ ติดตามเราสองคนค่ะ มีเรื่องราวหลากหลายมากมายเลย เกี่ยวกับเรื่องของบ้าน เกี่ยวกับการตกแต่งรวมถึงความรู้ต่างๆนำผลงานไอเดียเจ๋งๆนะคะ ของน้องๆเลยมาให้ติดตามกันด้วย
เราอยากจะบอกถึงงานสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายเดือนเมษายนนี้
ค่ะ
ซึ่งได้รวบรวมสิ่งต่างๆที่น้องมีนได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้
อืม โอ้
ไว้ในงานนี้อย่างครบถ้วนกันเลยทีเดียว
รวมหมดเลย
รวมหมดทุกอย่างเลยนะฮะ
นี่นี่รายการเรา
รวมรวมพวกเราด้วยนะฮะ
รวมพวกเราด้วยที่ต้องบอกว่ารายการเรานี่เหมือนรายการเอ่องานสถาปนิกย่อมๆไหมคะ
นะฮะ ใช่แล้วนะฮะ
อ่า
ตรงนี้ มีความรู้ต่างๆอยู่มากมายอัดแน่นกันเลยทีเดียวนะ ก็เลยอยากจะมาเชิญชวนท่านผู้ชมไปเที่ยวชมงานสถาปนิกห้าเจ็ดนะครับภายใต้ธีมงานตามเสื้อผมนี้เลยนะฮะ
ค่ะ นี่เลยค่ะ สิบแปด แปดสิบ นะคะ
นี
เป็น่อายุของคนเข้าชมงานแล้วก็
นะฮะ โลโก้แบบนี้ท่านผู้ชมไม่ใช่ โอ้แปดสิบแปดสิบยังมานะฮะ
<laughs> ไม่ใช่นะคะ แปดสิบ ยังมา
ท่านยังมีสถาปนิกอาวุโสหลายท่านที่มาเยี่ยมชมงานนะอายุแปดสิบกว่าแล้วก็ยังมากันนะฮะ
โอ้ ค่ะ แปดสิบ นี่คือครบรอบ แปดสิบ ปีนั่นเองนะคะ
ของสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะซึ่งเป็นเจ้าของงานคนจัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านการออกแบบทางด้านการตกแต่งและวัสดุก่อสร้างให้ประชาชนทั่วไปได้มีความรู้ความเข้าใจในวิชาชีพสถาปัตยกรรมและองค์ความรู้ทางด้านการออกแบบกันมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะและเลข
อืม
สิบแปด ก็เป็นวันที่เขาเริ่มประชุมหารือกันนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับการจัดตั้ง
อืมสมาคมสถาปนิกสยามขึ้นมาเป็นครั้งแรกในบ้านเราเลยทีเดียว
นั่นเอง ถูกต้องแล้ว ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
อย่างที่เราได้บอกกันไปแล้วนะว่าภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆมากมายแล้วก็แต่ละบูธที่มาเนี่ยเขาก็เขาเรียกว่ามีวัสดุอุปกรณ์นวัตกรรมใช่แล้วค่ะ
อืม ครับ นวัตกรรม อืม
มานำเสนอเป็นสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมา
คือเรียกได้ว่ามีการอุบไตอะไรกันไว้ตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวคือบรรดาผู้ผลิตสินค้าและผู้จำหน่ายวัสดุก่อสร้างชั้นนำในบ้านเรานะถือเอางานสถาปนิกตรงนี้เป็นเวทีในการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆของตัวเองกันทุกปีเลยทีเดียวนะฮะเป็นครั้งแรกเลย
อืม ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
ก็ลองไปดูถึงแม้ว่าใครบอกว่าอุ๊ยเราอยู่แค่บ้านไม่ต้องใช้นวัตกรรมอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ไม่แล้วนะคะ
โอ้ไม่นะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะฮะแล้วท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับสิ่งของเครื่องใช้อำนวยความสะดวกหรือแม้แต่ของตกแต่งที่มีความสวยๆงามแล้วผมคิดว่ามันจะไปช่วยต่อยอด
ในปัจจุบันนี้ ค่ะ
นะครับไอเดียสร้างสรรค์ของท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอนเลยนะฮะ
อ่าใช่แล้วค่ะ จดกันไว้เลยนะคะ งานของเราหก
ครับ
วันด้วยกันค่ะตั้งแต่
อืม
ยี่สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ สี่พฤษภาคม
ครับ
ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม
ครับ ผม
นั่นเองค่ะซึ่งประตูงานเนี่ยก็จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา
อืม
สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึงเวลา
ครับ
ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ แต่ว่าควรจะไปก่อนไปให้เร็วจะได้มีที่จอดรถ พอไปถึงปุ๊บ
ครับ
ขึ้นบันไดมาเลยค่ะ บริเวณด้านหน้าก่อนจะเข้าไปืในฮอลล์นะคะ
อ ม
เราก็ยังมีบูธกิจกรรมนะคะ มากมายหลากหลายให้ได้เข้าไปชมไปสัมผัสกันด้วยค่ะ
ครับผม อืม นะ
อืม
วันนี้เราก็ยังต่อเนื่องกันจากเรื่องเมื่อวานที่เรานำเสนอกันไปนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะอึ้งทึ่งนะฮะ แต่ไม่เสียวนะฮะ
ไม่เสียวค่ะ
ไม่เสียวนะฮะ
เสียว เปลือกไข่บอกว่ารับน้ำหนักได้จริงอ่ะ
นะโอ
เอ้อ กลัวจะพังลงมา
เมื่อวานนี้เราพาท่านผู้ชมไปดูการออกแบบจากเศษวัสดุจากสิ่งของเหลือใช้ต่างๆนะครับ ทั้งในธุรกิจอาหารและก็ในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบในวิชา Scrap Lab นะครับของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของผมนั่นเองนะฮะตรงนี้
ค่ะ อืม วันนี้มีให้ติดตามกันต่อนะคะวันนี้มีสามผลงานให้ได้ติดตามกัน
ครับผม โอ้โห รับรอง อึ้งทึ่งและไม่เสียว
อาจจะเสียวด้วยก็ได้
เออเสียวเหมือนกัน
เดี๋ยวลองดูนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามพร้อมกันค่ะ
ครับ